ผมว่าเราอย่าเสียเวลาพูดกันเลย คุณกลับเข้าไปหาท่านดีกว่า ไป
ฉันไม่ไป
คุณจะกลับเข้าไปดีๆหรือว่าคุณจะต้องเจ็บตัวก่อน ไป
ปล่อยฉันนะไม่ไปฉันไม่ไปปล่อย
ที่คุณพระพระ คุณคุณพระพระ
ปล่อยปล่อยฉันนะปล่อยปล่อย
นี่ถ้าไม่กลัวว่าคุณจะช้ำจนท่านหมดอารมณ์เนี่ยคุณโดนหนักกว่านี้แน่
ก็เอาสิ ฆ่าฉันให้ตายเลย ลองดูสิว่า ท่านยังอยากจะมีอะไรกับศพฉันอยู่ไหม
คุณพระพลา ผมไม่ฆ่าคุณหรอก มันเสียของไหม แต่ว่าผมมีทางเลือกให้คุณนะ หนึ่ง กลับเข้าไปหาท่าน สอง ผมจะให้ไอ้พวกนี้มันลากคุณเข้าห้อง แล้วพวกมันก็คงไม่ปล่อยคุณออกมา จนกว่าพวกมันจะพอใจ ว่าไง ชอบแบบไหนจ๊ะที่รัก เข้าใจอะไรง่ายๆแบบนี้ค่อยพูดกันรู้เรื่องหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับ ผมขอเก็บโทรศัพท์ของคุณไว้นะ คุณจะได้ไม่เล่นตุกติก จนกว่างานมันจะเสร็จ ไปได้นะ
อุ๊ยนี่ เจ็บนะ
ท่านขอประทานโทษท่านด้วยนะครับ พอดีคุณพลับเธอมีปัญหาที่จะต้องไปเคลียร์นิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามันฝืนใจคุณมากคุณก็หลับตาซะ และคิดซะว่าคุณกำลังนอนกับคนที่คุณรักก็แล้วกัน ตามสบายนะครับท่าน
ความจริงเนี่ย ฉันไม่ชอบเสียเวลากับใครนานๆหรอกนะ แต่กับหนูเนี่ย ถือเป็นกรณีพิเศษ ฉันชอบหนูมากนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็หวังว่า คราวนี้คงจะไม่มีอะไรมาขัดจังหวะเราอีกแล้วนะ
อ่า ถ้างั้น ขอ ดื่มสักแก้วหนึ่งก่อนได้ไหมคะ ตั้งแต่มาถึงยังไม่ได้ดื่มอะไรเลย
ได้สิ ถ้าคิดว่ากินเหล้าสักแก้วหนึ่ง แล้วจะทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ เรามาดื่มด้วยกันสักแก้วก็ได้ เอาสิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่าน
<laughs>
สวัสดีครับคุณพันออน
เป็นไงเรียบร้อยใช่ไหม
ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณพันออนต้องการครับ
งั้นฉันก็ยินดีด้วยนะ ที่คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ
เช่นกันนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมมือกันครับ
คุณวิกรม ฉันมีข่าวลูกสาวสุดที่รักของคุณจะบอกได้ละ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป